จะทำอะไรนะลูก อ๋อจุดเทียนเหรอ มาทำบุญวันเกิดน้องณรักษ์นะครับ วันนี้ครบรอบ3 ขวบ ก็เริ่มต้นก็คือมา ถวาย สังฆทานนะครับ ถวายข้าวปลาอาหารให้กับ พระนะครับ วัดก็อยู่แถวบ้านพอดี <laughs> ก็ระหว่างรอก็ ไหว้พระประธานไปก่อนนะครับ กราบยังรักกราบยัง กราบพระหรือยังลูก มาม่าจุดเทียนนะลูกไปเลย ครับไปเลย ไป กราบลูกกราบ <laughs> ไปกราบเลยลูกกราบกราบ กราบก่อนกราบก่อน <laughs> ไปถวายพระกัน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พูดจาดีๆ ดีๆดีๆ
ไม่ใช่น้องหมูเด้ง
กรวดน้ำเสร็จปุ๊บนะ ก็ต้องเอามาเท ใต้ต้นไม้ใหญ่ เทเลยลูก ทำบุญไว้นะลูก ครับ
ดูตะขาบกัน
หลังจากทำบุญ ถวายสังฆทานที่วัดเสร็จนะครับ ก็มาอีกที่หนึ่งจะพามาทำบุญ ที่วัดแดงประชาราษฎร์นะ ถอดรองเท้ากันลูกมา พาละเข้าไปเลยไหว้พระข้างในลูก ไม่ไปเล่นรถไม่ไปลูกไม่เล่นรถของพี่เขาลูกไปเข้าไปข้างใน
ดีแล้วก็
ครับ เข้าไปไหว้ข้างในครับ
เราเรียนเรียนเรียน
เหรียญเหรอ
มาเอาเรียน
เดี๋ยวป้าเอาเหรียญให้
อีกแบบหนึ่งหนึ่งสอง
นี่ครับเหรียญน้อย
เอาอีก
หมดแล้วลูกป่ะ หมดแล้วหมดแล้วไปขอมาม่าเลย ครับไหว้หลวงพ่อลูกหลวงพ่อแดง รักไหว้หลวงพ่อแดงกันครับ
แล้วเราเรียน
ระวังครับลูกรักระวังเลย วัดแดงประชาราษฎร์นะครับจะอยู่ริมถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำ บูรณะสิ่งปลูกสร้างหลายๆอย่างนะครับ เห็นว่าตอนนี้กำลังทำพวก ประตู ซุ้มเข้าวัดอยู่นะครับส่วนเจดีย์ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ หยอดได้ไหมลูก หยอดได้ไหม ได้ไหมลูก <laughs> หยอดได้ไหมเนี่ย ได้ไหม หยอดไม่ได้นี่หยอดนี่อย่างนี้ป๊าป๊าทำให้ดูนี่หยอดอย่างนี้นี่ นี่ โอเคสาธุยัง ธุจ้าแล้ว นี่นี่นี่หยอดนี่หยอดนี่ หยอดโน่นหยอดโน่นทำซุ้มประตูใหม่เนี่ยสร้างซุ้มประตูใหม่เนี่ยหยอดซุ้มประตูใหม่เนี่ยแล้ว หยอดได้ไหม ทำบุญสร้างซุ้มประตูใหม่ของวัดนะครับ สาธุ เขย่าเขย่าครับเขย่า เขย่าเซียมซีแล้วเขย่าแล้ว เอา ออกมาทำไมอะลูก เอาเลขอะไรอะเลขอะไรอะ เนี่ยเลขนี่เหรอ เลข16 16ให้มาม่าไปดูซิได้อะไรรักเขย่า16
อันนี้เลขอะไรเนี่ย
เลข4 164พอแล้วลูก
ปลาลูกเรือนใหญ่
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตีค้องตีค้องหน่อย ตีละครั้งหน่อยตีละครั้งหน่อย ละครั้งหน่อยตีละครั้งหน่อย ถึงไหม เรียบร้อยถึงแล้ว เดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปเลย เป็นเจดีย์ อยู่กลางน้ำนะครับ อ๋อมีตัวเหี้ยมด้วย เจดีย์ที่อยู่กลางน้ำ
ถอดรองเท้าลูก ถอดก่อน
ถอดได้ไหมครับ
ถอดดีๆโตแล้วช่วยเหลือตัวเองก่อนแล้ว
ไม่ต้องถอดไปเลยขึ้นไปเลยครับ
ถอยรถหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวแม่จะเปิดให้
ไปนะครับเข้าไปเลย
เปิดแล้ว
ครับผม นี่เป็น พระปางจักรพรรดิ อยู่ใต้หน้าปกนะครับ เจดีย์ กลางน้ำ เหรียญหยอดเลยไปหยอดไหนดี หยอดไหนเลือกดูสิ มีไหม นี่ไง หยอดได้ครับ โอเค มานี่แล้วมานี่แล้ว ลงมาเลยครับลงมาเลย เข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดู
จะเอ๊ะ อุ้ยระวังลูก
อะไรครับ
มีอะไรอ่ะ
อ่า
มีอะไรอ่ะ
ผี ผี ผีหัวกะโหลก
ตัวโต
ใช่ครับไอ้
นี่มันอะไรอ่ะ
มือผี
โอพีอะไรอ่ะ
ผีฮาโลวีน
พีตาโปยิงอะไรอ่ะ
ฮาโลวีนครับลูกวันปล่อยผีครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ ไปไป ชอบไหมเนี่ย
ชอบครับ
ชอบเหรอครับ ซื้ออีกตัวให้นะ
Happy birthday to you.
อ่าฮะอ่าฮะ
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะอธิษฐานก่อน
โอ้ย วันเกิดใครวันเกิดใครวันเกิดใครเนี่ยวันเกิดใคร วันเกิดรักโอ้
แม่ออกให้แม่ออกให้อ่ะ
เฮ้ยเทียนกินได้ เทียนกินได้รักกินเทียน
ไอ้รักกินเรียนไม่ได้
<laughs>
อ่ะ
เว้ย
โอ้ยเดี๋ยวน้ำลายกระเด็น
เล่นเป็นเปล่า
ไหนได้อะไรมารักได้อะไรมา
มั่นใจมากเลยอ่ะ
เล่นเป็นเปล่า
เป็น
เป็นครับ
อืม
เป็นครับ
ใช่เหรอ
ใจครับ
นี่ใครซื้อให้เนี่ย
บ๊ายบายลูก
เออ
เว้ยป๊าป๊ามึงซื้อตลอดแหละอะไรก็ป๊าป๊ารู้
นั่งสินั่งสินั่งสิ นักเปียโน
เปียโนอ่ะ
นี่ของขวัญวันเกิดครบ3 ขวบของนรัก
เรียนเป็นโนโมจิ
แล้วเปิดปิดเสียงทำไมล่ะ
เปิดสวิตช์
แล้ว
ไม่เอาเสียงนั้นสิ
อืม <laughs> นักเปียโนน้อย
เริ่มเป็นแล้ว
เออ
จะได้ฝึกสมาธิ ฝึกมากัน
ชอบไหม
ชอบไหมลูก
ชอบไหมครับ
ขอบคุณป๊าป๊า
ขอบคุณแบบขอบคุณป๊าป๊ามาม่ายัง
เดี๋ยวปีหน้าได้อันใหญ่แน่
อ่า
กดไลค์กดแชร์ช่องน่ารักเลยนะครับขอบคุณครับ